นาฬิกาสามนาที สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์ มหาวชรราชธิดา เสด็จออกแทนพระองค์ พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลี กรมหมื่นสุทธนารีนาถ ณ วังเทเวศร์ ทรงประกอบพิธีบวงสรวงเนื่องในเทศกาลตรุษจีนประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในการนี้ทรงวางพวงมาลัยและทรงจุดธูปเทียนที่หอพระ พร้อมกับทรงวางพวงมาลัยและทรงจุดธูปเทียนที่หอพระบ้านหม่อมหลวงสราลีกิติยากร แล้วเสด็จไปยังศาลพระภูมิ ทรงผูกผ้าสีชมพู ทรงคล้องพวงมาลัย และทรงจุดธูปเทียนถวายสักการะ ทรงคน แล้วทรงเผากระดาษเงินกระดาษทอง ทรงจุดประทัด
จุดประทัด
จากนั้นเสด็จไปยังโต๊ะเครื่องสังเวยหน้าพระตำหนัก ทรงวางพวงมาลัย ทรงจุดเทียนแดง และทรงจุดธูปหางปักที่เครื่องสังเวย ทรงกราบ แล้วทรงเผากระดาษเงินกระดาษทอง และทรงจุดประทัด วันตรุษจีนถือเป็นวันสำคัญของชาวจีนและชาวไทยเชื้อสายจีน ซึ่งเป็นวันขึ้นปีใหม่ตามปฏิทินจีน มีการประกอบพิธีตามประเพณีเพื่อสักการะเทพเจ้า และอุทิศแด่บรรพบุรุษเพื่อความเป็นสิริมงคล
โอ้ยโอ้ยนั่นจู
ตลอดจนขอพรให้พืชผลทางการเกษตรงอกงามอุดมสมบูรณ์
เฮงเฮงรวยรวยจริงเจดีจริงดีวัดใจกับพระองค์พาด้วยนะคะ
ค้าขายรุ่งเรืองมีกินมีใช้ตลอดทั้งปี มีการถือปฏิบัติสามวันคือวันจ่าย หรือก่อนวันสิ้นปี นิยมซื้ออาหารคาวหวาน ขนมมงคล ผลไม้ และเครื่องเซ่นไหว้ ซึ่งล้วนมีความหมายเป็นสิริมงคลต่อชีวิต วันไหว้หรือวันสิ้นปีมีการไหว้เทพเจ้าและบรรพบุรุษ เพื่อแสดงความกตัญญูตามคติจีน และวันขึ้นปีใหม่หรือวันเที่ยวที่นิยมปฏิบัติแต่สิ่งดีงามเพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ชีวิต